สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะวันนี้ วันจันทร์นะคะ เป็นวันหยุดแต่ว่าฝนตกนะคะ เป็นวันหยุด ทำงาน ค่ะวันนี้จะเอาต้นไม้มาให้ได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ เอฟบอนสีมาใหม่นะคะ จริงๆที่บ้านก็มีแล้วล่ะตัวหนึ่งแต่ว่า ต้นเล็กอะค่ะ ต้นเล็กก็เลยเขาไม่โตสักทีก็เลยเอาต้นใหม่มา เนี่ยตอนนี้ราคาบอนสีก็ถูกลงแล้วนะคะ รัตนสิน รัตนสินต้นนี้ก็ รวมส่งนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ต้นโตแล้วนะคะ นี่นี่เพิ่งเอามาใหม่ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดูรากเขา กระถาง เขาเขาแพ็คส่งมาเนาะ ยังเห็นรากลอยอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ รัตนสินนี่ความงามของเขาก็จะเป็นบอนสีเขียวนะคะ สีเขียวป้ายแดง แต่ว่าการป้ายของใบ ก็จะไม่เหมือนชายชลนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูชายชลนะคะ ในพื้นใบเขาก็จะมีจุดจุดขาวๆนะคะ เดี๋ยวให้เทียบชายชลนะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ ชายชลเขาจะป้ายแบบนี้นะคะ แต่ว่าให้ดูรัตนสินนะคะ นี่ เห็นไหมคะ รัตนสินพื้นเขาพื้นใบเขาก็จะเขียวเลย เขียวเลย แต่ชายชลเห็นไหมคะ นี่ชายชล ชายชล เขียว พื้นเขียวอมขาวนะคะ แล้วก็ป้ายแดง นี่ชายชล สีสวยตลอดใบเก่าทิ้งไปใบใหม่ก็ยังขึ้นมาแทน ยังฮาร์ฟเหมือนเดิมนะคะ นี่ส่วนมากก็จะฮาร์ฟนะคะ การป้ายของเขา ชายชลไม่แตกหน่อเลยนะคะ ไม่ขึ้นหน่อมาเลย นี่รัตนสินนะคะ เอฟมา ต้นนี้รวมส่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ นี่ต้นต้นใหญ่กว่าต้นที่ซื้อมา คราวก่อนนะคะ ตอนนั้นเขายังราคาแรงอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งที่ได้มานะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ได้มาแปดร้อย ตอนนั้นต้นต้นเล็กนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่โตเลยค่ะ นี่ต้นแปดร้อยนะคะ รวมส่ง นี่ค่ะ โตช้าไม่ทันใจก็เลยเอาต้นเมื่อกี้ มาอีกจริงๆก็ มีอยู่ต้นหนึ่งแล้ว แต่ไม่โตสักทีไม่ทันใจ แปดร้อยนะคะเมื่อกี้ นี้ ต้นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่ง โตแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาเลย เขาโตแล้ว อย่างน้อยๆก็โตกว่าต้น เมื่อกี้นะคะ เพราะว่าก็ซื้อมาเป็น เป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด ก็เลย อยู่บ้านเนาะ ไม่ได้ไปไหนเลย เอาเดี๋ยวให้ชมอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ต้นนี้ พรรณดาวนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้พรรณดาว ดูใบ ไม่เด็ดใบเขาทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเราเห็นว่าใบใบเขาเยอะ อยากจะให้ได้หลอดใหม่ก็เลยเด็ดใบทิ้ง หลายใบเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ห้าใบแล้ว จะไม่เด็ดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาทิ้งใบยากอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ใบเยอะๆ จะได้ชมความสวยงามของเขา โอ้ยดูใบล่าสุดนะคะ มีจุดแดงอยู่นิดเดียว จุดแดงนิดเดียวพื้นใบขาวหมดเลยนะคะ มีเขียวแกมอยู่นะคะ แต่ว่า ทำไมแดงจุดแดงน้อยจังเลย ส่วนใบนี้ก็ แดงเยอะนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นวัน หวยออกนะคะ วันที่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ใครรับโชคมั่งคะ รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ แล้วก็เลขท้ายก็จะเป็น ศูนย์หก เนาะ นี่ค่ะ โอ้ นี่พรรณดาว พรรณดาวสวยงามนะ สีเขา ขาว เขียวแดงนะคะ พื้นใบ ให้ดู ให้ดูความสวยงามของเขา ถ้ามีต้นใหญ่ๆนะ เขาก็จะสวยงาม สีสวยมากเลยค่ะ ดูกระถางนี้นะคะ ชายชลกระถางนี้ เหลืออยู่ห้าใบนะคะ เมื่อเช้าก็ดึงออก ไปใบหนึ่งนะคะ เขาทิ้งใบเนาะ แต่ว่ายังไม่มีหน่อให้เราได้ชื่นชมเลย แต่อีกต้นหนึ่งต้นเล็กๆ ตอนนั้นแยกเขี้ยวไปแล้ว แต่เขี้ยวเขา โอ้โตช้าเหมือนกันนะคะ ผิดกับนางไหมแยกเขี้ยวออกมาปุ๊บ ตอนนี้เป็นใบเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่กี่วันนะคะ เป็นใบเรียบร้อยสวยงามเลยนางไหม ถึงว่าเนาะเขาก็อันไหนที่เขาเกิดง่าย ราคาเขาก็จะ ลดลงนะคะ นางไหมเดี๋ยวนี้ก็ต้นหนึ่งก็ร้อยร้อยกว่าบาทนะคะ ต้นสูงแล้ว เมื่อก่อนนี่โหยนางไหมเบี้ยเล็กๆ ใบเล็กๆนะคะ ใบใบเท่าเหรียญสิบนี่โอ้ยสามสี่ร้อยใบสองใบสามสี่ร้อยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย ดูชายชลนะคะ ชายชลตอนนี้ก็ราคาไม่แรงแล้วนะคะ ทศกัณฐ์เหมือนกันค่ะ ทศกัณฐ์วันก่อนนะคะ ไปเห็นที่เขาขาย ที่ เฟซบุ๊ก นะคะ โหต้นน่าจะประมาณนี้นะมั้งเห็นเขาขายพันกว่าบาทนะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า ความนิยมเป็นยังไงแต่เราก็ยังชอบเหมือนเดิมนะคะ เลี้ยงไว้อย่างนี้แหละ เลี้ยงไว้ชื่นชมความงามของเขา นะ มัฆวานรังสรรค์อ้าว มีหน่อแล้วค่ะ มีหน่อแล้ว มัฆวานรังสรรค์ แตกหน่อนะคะ ไม่ใช่หลอด ตั้งแต่เอามานี่ น่าจะแตกหน่อนะคะ ตั้งแต่เอามา เนี่ย เริ่มแตกหน่อแล้ว ตอนนี้ก็ราคาถูกแล้วนะคะ เมื่อก่อนโหยราคาแรงเหมือนกัน มัฆวานรังสรรค์ ได้มาโหหลายเดือนเลยกว่าจะแตกหน่อ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ฝน ตกยังไม่หยุดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ